ไม่กันเดี๋ยวจะถ่ายรูปกัน
บิ๊ก
เก็บก่อนเก็บก่อน
ต่อยต่อให้ได้
ไม่ครับเลิกแล้วครับเลิกแล้วครับ
พี่บอยเป็นไงบ้างวันนี้
บรรยากาศหลังเกมฉมวกทองครับผม
ก็ ทำตั้งใจมาชกก็ได้ตามที่ตั้งใจมาครับ
กดดันไหมพี่ก่อนชกเพราะว่าเป็นไฟต์อำลาของเรา อยากจะปิดท้ายให้มันชนะหรือยังไงกลัวแบบ
ใจให้มันชนะ ผมก็กลัวแพ้อยู่เหมือนกัน
กลัวแพ้อยู่ เออเออเตรียมตัวมานานไหมไฟต์นี้เพราะว่า
นานครับนาน
อายุสามสิบสี่แล้วนะพี่
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆแต่ซ้อมหนักไปเราก็ต่อยไม่ได้
เออพี่คิดนานไหมพี่กว่า จะคิดว่าไฟต์นี้เป็นไฟต์อำลาคิดนานไหม
ไม่นานครับผมก็ตั้งใจว่า
ตั้งใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะอะไรพี่ร่างกายมัน
ร่างร่างกายผมก็ไม่แย่ใช่ไหม
ก็ยังได้อยู่อ่ะ
ผมว่าได้แล้วเลยครับ ผมไม่อยากให้มันร่างกายไม่ดี
เออ
แล้วมาต่อยแล้วก็บอกว่าเออเลิกไปเถอะมึง
อยากจบสวยเนาะอยากจบสวยๆอ่า
อ่า อยากจบไม่สวยว่าเออเราสภาพเรายังดีแต่เราเลิก
ครับพูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ได้อยู่นะครับ
คู่ชกเขาเป็นไงบ้างเพราะว่าช่วงท้ายๆเขาก็เริ่ม
คุณโชคเขาก็มาไอ้จูโชคเขาก็มาดีนะครับ
อืม แต่เราได้ได้วงในใช่ไหม
ครับผม
เออ
คู่คู่ชกคู่ชกพี่บอยเองเขาบอกว่าเขาว่าเตะแต่ละดอกเข้าแต่ละดอกตรงนี้พี่บอยว่าไงบ้างเขามั่นใจว่าเขาน่าจะชนะ
ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนดูครับ
อืม
แต่โอเคเราชนะแล้วถือว่าปิด
เราชนะนะครับเราชกได้สวยแล้ว
ปิดท้ายส่งท้ายสวยแล้ว แล้วบนเวทีเห็นบอกว่ามีการรวบรวมเงินให้พี่มันได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ
สองแสนเก้าครับ
สองแสนเก้าใช่ไหม
ได้ไปได้ไปสองแสนเก้านะ
เป็นไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับที่เดินมาให้เยอะขนาดนี้ครับ
อ่า อ่า แล้วหลังจากนี้แฟนมวยถามว่าไปทำอะไรที่ไหนยังไง
ทำสวนยางที่บ้านครับ
ที่บ้านที่นครใช่ไหม
ครับผม
อ้าวแล้วเห็นก้าวหน้าบอกว่าไปสอนมวยที่สิงคโปร์ไม่ใช่
ไม่ครับไม่ครับไม่
เออเออน้องก้าวหน้า เห็นเขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าใจหายเลยพี่เลิกมวย
ครับ
ผูกพันกันขนาดไหนพี่กับก้าวหน้า
อยู่ตั้งแต่ที่เขาหน้ามาพีเคแรกๆเลยครับ
บ้านเดียวกันด้วยเนาะ
ครับผม
เออ พี่น้องก้าวหน้าพูดอะไรกับพี่บ้าง
พอกันหน้าก็เขาก็ไม่พูดอะไรครับเพราะความใจของพี่นะครับเขาเป็นน้องเขาให้พี่ตัดสินใจ
อ่าอ่าอ่า ก็เป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม
เออเอออ่าพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยพี่
ขอบ
ไฟต์สุดท้ายของเราละ
ขอบคุณไปครับทุกๆคนครับที่ให้กำลังใจผมในไฟนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
อาชีพเนี่ย
ไม่
น่าจะมีแต่ยังไม่รู้น่าจะมี
น่าจะไม่ไม่รู้ครับ
อ๋อเอาเดี๋ยวว่ากันอีกทีโอเคขอบคุณมากครับพี่บอยครับ
ครับผม
นี่บรรยากาศหลังเกมก็เจ้าฉมวกทองครับไฟสุดท้ายไฟอำลาครับจะมาบังข้อบ้านหกเดือน.